เอาข้าวสารไปด้วยไหม
เอาไปเลยเนาะ ถ้าไม่เอาไปได้อะไรกินล่ะ ไปข้างหน้าไม่รู้เขาจะให้เรากินไหม เราเอาข้าวไปด้วยนี่ ข้าวตั้งหลายกระสอบ เอาไปเลยยาย เดี๋ยวไม่มีอะไรหุง นู่น ฝั่งนู้น เอาไปตั้งเยอะเลย เอาให้ไปให้เยอะเลย นู่น เอาข้าวเปลือกไปด้วยไหม เอาไปขาย ไปเติมน้ำมันเนาะ
เอาไป
เออ
เอาข้าวสารไปด้วยไหม
เอาไปเลยเนาะ ถ้าไม่เอาไปได้อะไรกินล่ะ ไปข้างหน้าไม่รู้เขาจะให้เรากินไหม เราเอาข้าวไปด้วยนี่ ข้าวตั้งหลายกระสอบ เอาไปเลยยาย เดี๋ยวไม่มีอะไรหุง นู่น ฝั่งนู้น เอาไปตั้งเยอะเลย เอาให้ไปให้เยอะเลย นู่น เอาข้าวเปลือกไปด้วยไหม เอาไปขาย ไปเติมน้ำมันเนาะ
เอาไป
เออ